สวัสดีจ้าผักกาดหอมกับคุณแลมโบ้ค่ะกำลังเดินทางเข้าเมืองจ้าพี่น้องจ๋าเก็บภาพบรรยากาศตามไหลทางมาฝากอีกแล้วนะคะตรงนี้ก็คือ ต้นไม้ที่ในช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีสวยๆนะคะป่าเห็ดป่าเห็ดจ้า
สวัสดีครับทุกคน
โอ้สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวหันกล้องมาให้ชมค่ะ
Oh, kolla, kolla träd där borta.
อ๋อ คนละคนละคุณแลมโบ้กำลังชี้ให้ดูตามไหลทางค่ะ
Va? Ser du? Jag
จ้าก็ทักทายพี่น้องทุกท่านเลยนะคะพาเข้าเมืองค่ะเดินทางไปด้วยกันช่วงนี้บรรยากาศฟินๆเลยค่ะต้นไม้ใบหญ้าดอกมงดอกไม้กำลังเบ่งบานตามไหลทางนะคะ จะจะมีอะไรบ้างนั้นเดินทางไปพร้อมๆกันนะคะไปดูว่าวันนี้ลูกเขย เอฟ ซี จะใจดีซื้ออะไรบ้างจ้ะ จ้าตรงนี้ก็ ป่าเห็ดเหลืองของเรานะคะนี่ตอนนี้มีกองไม้กองฟืนเต็มเลยจ้า จ้าตอนนี้กำลัง ผ่านตรงป่าบลูเบอร์รี่นะคะที่เราเก็บบลูเบอร์รี่กันปีที่แล้วจ้ะ คุณเลมโบ้บอกว่าเดี๋ยวจะแวะดูสักนิดนึงว่าดอกเข้ามาหรือยังจ้ะ
Vad det kan kolla.
คิดถึงป่าเห็ดจ้ะพี่น้อง
Blommor och inget.
จ้าตอนนี้กำลังจอดริมทางนะคุณเลมโบ้บอกว่าเดี๋ยวจะดู
Ser du något?
อ่าบลูเบอร์รี่สักนิดนึงอยากจะดูเองอุ้ย mycket อู้ ด้านนี้ ด้านนี้เยอะเลยค่ะโอ้ darling stanna lite จอดนิดนึงเพราะเดี๋ยวเก็บคลิปให้พี่น้องชม อ่าเยอะเลยค่ะด้านนี้ปีนี้น่าจะมาดกกว่าทุกปีนะพี่น้อง ค่ะตรงนี้ที่เรามาเก็บกันปีที่แล้วนะคะ เตรียมจองบลูเบอร์รี่ได้เลยนะคะปีนี้ดกแน่นอนจ้ะ อู้ว้าว älskling så mycket มีคนแอบถ่ายอยู่ตรงนู้น โอ้ยใจละลาย <laughs> นี่นี่เริ่มมาแล้วอ่ะเป็นเม็ดเม็ดเขียวๆนะคะนี่นี่นี่เริ่ม เริ่มมาแล้วโอ้โห ดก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  โอ้ย เต็มดงเต็มป่าจ้าพี่น้องโหดงนี้สุดยอดสุดยอด จ้าเป็นบลูเบอร์รี่ในป่าริมทางนะคะที่เราเก็บปีที่แล้วค่ะ ดูจ้า คือจะดูได้ชัดก็ตอนที่เขาเป็นดอกสีชมพูนี่แหละค่ะพอติดลูกเขียวๆแล้วเราก็ดูไม่ชัดละ
Ser lovande ut.
ฮะ
Ja, det ser bra ut.
เขาบอกว่ามองดูดีมากโบบอกตื่นเต้นมากที่รัก จ้าพี่น้องจ้าดูนะคะ เบะบ้านเต็มเลยค่ะ เบอร์ดอก สีชมพูมาสวยเลยค่ะโลแบ วางกล้องไม่ลงเลยค่ะโอ้โหนู่นนู่น ป่าเดิมป่าเดิมจ้า หายหาย หูย มาเต็มเลยจ้าพี่น้องอ่ามาดกแน่นอนจ้าปีนี้ บ้านเมืองสะอาดสะอ้านจะสวยงามมากแก่พี่น้องในช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ
Bryta så
กล้องก็จะหวั่นนิดนึงนะ <laughs> อืมโอ้ยบ้านเมืองเขาสวยงามจ้ะพี่
Eller massa växter.
น้อง
Växa i mark.
คุณเลมโบก็บอกคนละคนละคนละคือดูสิดูสิ
Ja, mycket, mycket titta nu.
<laughs> ก็บอกมีเกตที่ตาก็คือมันมีอะไรที่ น่ามองเยอะเลย
Man kan sova för i stolen. Bara fälla lite.
ถนนโล่งนะจ๊ะพี่น้อง อืมเดี๋ยวสะอาดสะอ้านจ้ะริมทางด้วยแบบเคี้ยวขจี ค่ะด้านซ้ายขวาเขาก็จะมีรั้วนะคะกันเก้งกวางกันสัตว์ป่าวิ่งออกมา ด้านนอกจ้ะ เขาก็จะเว้นวรรคเป็นระยะสำหรับบ้านคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Ja.
Ja, jag mår bra. Idag mår jag bättre.
คุยกับแม่ย่า
Idag är det bättre. Ja. Jävla ofta, men vi ska göra så.
Ja,
Ikväll eller i natt så vi sover lite i bilen.
ja, ja.
Så vi får...
Ska inte Tobbe med?
Ja, men han vill ha köra själv som jag pratar.
Men det är ju
Det kan man inte kvitta.
<laughs> Ja, då är han ju ingenting att ha.
Nej, han är lite...
แกหยิบไอ้ครีม ทะ
Ta två.
อ๋อ ให้สอง ถักสวิเก ตามไปตามไปพี่น้อง แกหยิบกระดาษทิชชู่ นะคะแล้วก็ ครีมทาหน้า ตามไปจ้าพี่น้อง น้ำยาซักผ้าค่ะ น้ำยาซักผ้าแล้วก็ ปรับผ้านุ่มแผนกนี้นะคะแกกำลังจะหยิบค่ะ มียาสีฟันคอนเกตบ้านเราด้วยนะ
Har vi... Eller?
อืมเอ็นถู
En och två och tre.
อืม อ่าแกซื้อถุง ช่องฟิตที่มันมีเขียนชื่อได้จ้ะเพราะว่าเรา เอาพืชผักหรือผลมงละไม้อะไรเข้าไปในตู้แช่แล้วก็จะได้เขียนชื่อได้นะคะ น่ารักน่ารัก จ๋า จ๋านี่นะคะเนี่ยเขียนชื่อ เขียนชื่อได้แล้วก็เอาเข้าช่องฟิตจ้ะ
åttio kronor skål.
En stycken อะไร ฮะ en stycken ถ้วยชาม อืม
Eller det är grötkant. Eller samma. Samma eller?
เจ็ดสิบโคนค่ะเจ็ดเจ็ดสิบโคนคูณด้วยสามจุดเจ็ดนะคะเอ่อหนึ่งโคนเท่ากับสามบาท หกสิบสตางค์หรือเจ็ดสิบสตางค์นะคะคูณ เป็นเงินไทยนะคะ
Det var rätt fina.
สวัส
De små.
บลู ชอบจ้ะ สีสันสดใส
Mm, gillar jag med det.
อืม สวยงามชอบชอบจ้ะ เข้ามาแผนกอุปกรณ์ตกปลา คันเบ็ดต่างๆ
Men grön, om du lägger i gräset så försvinner.
ฮะ อินเต
Den, den försvinner. Uff, borta.
บตะ
Mm.
แกบอกว่าทำไมหยิบอันเขียวเดี๋ยวมันไปตกป่าหญ้าแล้วหาไม่เจอ แกบอกว่าให้เอาสีชมพู ได้นะดาริ่งอะไร
Ja, jag tycker det är häftigt.
โอ้ โอ้ยเอาสีชมพูโอเคโอเคถักชมิแก ได้คันเบ็ดแล้วจ้ะ ตอนแรกคุณแรมโบ้ให้เอาสีชมพูผักกาดหอมว่าเอาชอบสีเขียวจ้ะ
Vad rostar ingenting.
ขัดใจหน่อยเพราะว่าของเราเอง เอาสีเขียว โดนคนขายของแซวบอกว่าได้ได้ปลาแล้วเอามาขายให้ด้วยนะ
Det är gött.
เหยื่อปลอมค่ะ ขัดใจหน่อยให้เอาสีชมพูผักกาดหอมเอาสีเขียว ชอบสีเขียวค่ะสีชมพูเดี๋ยวปลาเขาเห็นชัดๆเขาไม่กินเบ็ด
Den har.
อืม เหมาเลยหรือเปล่าเนี่ยพ่อ จะไปตกปลาทีไรซื้อคันเบ็ดทุกทีพี่น้องเอ้ย
Mm.
ตอนนี้ห้างที่สามนะคะนี่คือเข้ามาในซิตี้คอร์ส แกบอกให้เลือกกล้วย หอบให้ละ <laughs> Tack Darling det visar den den ค่ะอยากได้ดูกอ่อนค่ะเอาไปแกงพริกค่ะไปแกงดูกพริก ไอแกงพริกดูกหมูนะคะนี่หมูอ่อน ตามหาขาหมูค่ะพี่น้องนี่คิดถึง <laughs> มาซิตี้คอร์สนะคะ เราจะเอาไปผัดเผ็ดขาหมูหรือว่าต้มยำก็ได้จ้ะ ลากขาหมูไปแล้ว เอาถ่านไปด้วยจะไปปิ้งย่างกันที่แคมปิ้ง
Eh, tjugotvå.
ซื้อไอ้อะไรนะสปริงที่รดน้ำผักอัตโนมัติน่ะ <laughs> แกบอกว่าสงสารเห็นเห็นรดน้ำ แกจะซื้อไอ้หัวหัวสปริงอะไรนะที่ เปิดน้ำใส่ผักอัตโนมัตินะคะ ยังไงก็สู้บัวไม่ได้เนาะ <laughs> ก็หลากหลายอ่ะหลายอย่างที่เราลดนะคะ ตักน้ำจากบ่อปลาจากตักในถังนะคะเปิดจากสายยางค่ะวันนี้คุณแลมโบ้จะซื้อไอ้ หัว หัวที่เปิดน้ำอัตโนมัติน่ะ นี่วันนั้นแกซื้อแบบนี้แหละไปให้จ้ะ
Tjugosex.
หาซื้อที่ชาร์จแบตเตอรี่ให้ผักกาดหอมอีกแล้ว นี่แกซื้อแบบนี้ให้จ้ะ คุณแลมโบบอกให้ดูนี่ที่รักดูนี่นี่คือฟืนนะคะพี่น้องฟืน เพราะอะไรเราถึงทำฟืนถุงแค่นี้นะคะ ราคา สี่สิบโคนค่ะสี่ สี่สิบ สี่สิบโคนนะถ้า สามสิบเก้าจุดเก้า เขาคิดเป็นสี่สิบก็คูณด้วย สามจุดเจ็ด นะคะเป็นเงินไทยค่ะ แพงมาก เดินจนหิวแล้วจ้ะ ไส้กรอกไส้กรอก ฮะ ไส้กรอกค่ะ หิวเอหุ่งหลิกอะไร
Vitlök till bägge.
วีดเล็ก แม่ค้ากำลังใส่ ซอส ได้แล้วอุ้ยน่ากิน อร่อยมากจ้ะหิว มันเริ่มเต็มอีกแล้วอ่ะ <laughs> เริ่มเต็มอีกแล้วจ้ะพี่น้อง
Gott med vitlök.
<laughs> แกบอกว่าอร่อยไอ้ ซอสเป็นกระเทียมจ้ะ
Mm.
ทำสวนอยู่ บอกว่าไม่มาได้ไหม ห้างที่ห้าจ้ะ ห้างนี้ห้างลิเดนนะคะ จะนำขวดมาขายคืนนะคะ
Krona, en krona på det.
จากน้ำเครื่องดื่มค่ะ ก็มีทั้งสองโคนหนึ่งโคนนะคะ ก็จะขึ้นเป็นบินให้เราไปแลกซื้อของค่ะ ตอนนี้ก็ได้สิบสี่โคน สิบห้า สิบ อืม จะนี่ นี่นะคะ สิบหกโคนจ้ะ ก็ไปแลกซื้อ มันฝรั่งขุดใหม่นะพี่น้อง เนี่ยเขาจะแพงค่ะ กิโลละ สี่สิบโคนน่ะ อืม Upp till dig up to you
Vad vill välja ha?
ฮอเวอร์กรีน อาหารเช้าค่ะ ฟรูโกช ชี้เนื้ออีกแล้ว <laughs> เอ จัดตู้ใหม่สวยเชียวดีเด่น โปตติส มันฝรั่ง สลัดมันฝรั่ง อีแขวน โอเค แอร์ วอต ลาซาน จะทานอี จะทานตอนเย็นค่ะ ลาซาน ซื้ออาหาร น้องหมาน้องแมวจ้ะ มีการถามว่าเราจะมีที่ว่างไหมในรถ ห้างที่ห้าจ้ะพี่น้อง อาหารสกูตเตอร์ ซื้อทีก็เป็นแพ็คจ้ะ แกบอกโอเคไหม ยิ่งกว่าโอเค แกบอกว่าที่รักมันโอเคละวันนี้ แอร์แฟมอาแฟเลย
Ja, det är tack.
ห้าล้านจะห้า ตอนนี้เดินทางกลับบ้านนะคะใกล้จะถึงบ้านแล้วจ้าลัดเลาะภูเขานะคะพาพี่น้องชมบรรยากาศตามไหลทางกับใบไม้เขียวๆขจีจ้ะ ขึ้นภูเขาน้อยๆไปนี่ก็จะมองเห็นบ้านคุณป้าอิงริสนะคะ เดินจะรถขาวๆจอดอยู่ตรงนู้นบ้านคุณป้าอิงริสนะคะใกล้จะถึงบ้านเราแล้วจ้ะ และเดี๋ยวด้านซ้ายจะให้ดูว่ากองไม้นะคะเขามีสัมปทานมาตัดไม้กันจ้ะ เป็นไม้ What had the dead แท้เดน
Ek.
เอกไม้เอกนะคะ นี่จะไม้สำหรับทำเฟอร์นิเจอร์ มองเห็นหลังคาบ้านแวบแวบ วิบวิบ
Taket.
ทอเกตวิบวิบ <laughs> หลังแรกนี้เขาย้ายมาจากอเมริกานะคะเขาก็ไม่ได้ค่อยสูงสิงกับใครแค่ยกมือทักทายกันค่ะ เอ่อด้านซ้ายนี่เป็นบ้านคุณคริสเตอร์นะคะ สกูตเตอร์เฝ้าบ้านเออมาแล้วครับ
Mm. Jaså? Mm. Ja, för dig. Mm. Så det. Ja. Mm. Mm. Mm.
เก็บภาพดอกลูกพินที่หน้าบ้านของเรามาก่อนลาคลิปนะจ๊ะ เขาเริ่ม มีดอกตุ่มๆแล้วจ้ะ ค่ะนี่นะคะรอลุ้นกันนะคะว่าเขาจะสีอะไรค่ะ จะโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้า แล้วเดี๋ยวจะมีบรรยากาศฟินๆมาฝากพี่น้องในคลิปถัดไปนะคะ จ้ะสำหรับคลิปนี้ ค่ะขอบคุณและสวัสดีจ้า